สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะพึ่งก็มีคลาสเนอะเรียนออนไลน์นะคะ ฝึกภาษาอังกฤษ ซึ่งคลาสเนี้ยก็เป็นคลาสฟรีนะคะ เป็นของห้องสมุดที่เท็กซัสนะเขามีนโยบายสนับสนุนให้คนที่แบบอยากฝึกภาษาอังกฤษเนาะมาเรียนกันนะคะ เป็นยังไงก็ติดตามกันนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนเริ่มเรียนนะคะ เราก็จะมาเตรียมความพร้อมกันสักหน่อยเนาะเราก็จะมาดูเนื้อหานะคะที่วันนี้เราจะคุยกับเพื่อนๆน่ะมีอะไรนะคะ คุณครูก็จะส่งเนื้อหารายละเอียดที่เราจะคุยกันในวันนี้ทางอีเมลเรานะคะ เราก็โหลดมาเนอะเราก็ดูกัน ส่วนมากก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ ที่พึ่งไม่รู้ ถ้าคำไหนที่พึ่งไม่รู้นะคะ พึ่งก็จะใช้ Google Translate ในการช่วยแปลนะคะ
First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room.
อันนี้นะคะเราก็กำลังรอคลาสนะคะ เริ่มขึ้น คัดมาแล้วคัดมา แล้ว
We were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing.
The program today, we have B and right?
Yes.
Yeah. How's everybody doing?
Very good.
I will keep loving you as long as my
Very good.
<laughs>
heart's beating.
Hi, Nicole. Good afternoon.
Good afternoon.
Oh, hold me close.
They will lose their money, <laughs> so I just stop it.
Promise you won't let go.
Uh, you're smiling. Okay.
Nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Even though years have gone by,
I had to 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 travel to take a trip,
I'm still in love with the way that you smile.
and uh, after a short time we we stopped and uh, didn't
And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life.
telling them, oh, I I need to leave today. I I
I will be with you until I stop breathing.
I'm leaving earlier because I need to go and find a place where.
I will keep loving you as long as my heart's beating.
Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without
วันนี้ ได้เพื่อนเยอะเลยนะคะ ก็เพื่อนวันนี้ก็จะมาจากเม็กซิกัน รัสเซีย อินเดีย แล้วก็พึ่งเองมาจากไทยแลนด์นะคะ เราก็มาเจอกันเนอะมารู้จักกันในคลาสนี้ พูดกันเรื่องหัวข้อที่คุณครูเขาได้ยกมาให้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการเจอกันครั้งแรกเนอะเราจะรู้สึกยังไงเวลาที่เราเจอกันครั้งแรก แล้วก็เราจะตัดสินเขาไหมเราก็ลักษณะนิสัยที่ว่าครั้งแรกเราเจอกันเนี่ยเราควรที่จะแสดงออกยังไงนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีวัฒนธรรมที่ต่างกันเนอะเขาก็จะมีความเห็นที่แตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็จะรู้สึกว่าครั้งแรกเราเจอกันเราก็ไม่ต้องแบบดีอะไรกันมากอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นการเจอกันครั้งแรกเนอะหรือว่าบางคนก็จะแบบโอ๊ยเจอกันครั้งแรกฉันจะต้องดีกับเธออะไรเงี้ยต้องดีไว้ก่อนนะ อะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าตอนที่เพิ่งกำลังเรียนอ่ะมันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าคอมพิวเตอร์ที่เพิ่งใช้ตอนแรกอยู่ดีมันก็มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วพอเวลาเพิ่งพยายามแบบเชื่อมต่อแล้วนะ ในคอมอ่ะเขาบอกว่าเชื่อมต่อได้นะคะ แต่ว่าเอาเข้าจริงอ่ะมันไม่สามารถเข้าไปในลิงก์คลาสของพึ่งได้เนอะก็เลยจะต้องเปลี่ยนคอมพิวเตอร์อย่างกระทันหันนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะของการเรียนออนไลน์ มันก็จะมีแบบขัดข้องทางระบบเทคนิคบ้างนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพึ่งก็มีเรื่องราวในอเมริกามาฝากเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะพาไปไหนก็เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Do without you, you, you. Do without you, do without you, do without you, you, you. Do without you, you, you. Do without you, you, you.